เคย
อกหักเป็นไง
อุ้ยอกหักก็ พังพินาศแบบแบบเนี้ยเป็นคนที่อยู่กับคนอยู่ตัวคนเดียวได้สบาย อยู่คนเดียวได้แบบแบบอยู่คนเดียวกินข้าวคนเดียวดูหนังคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยใช้ชีวิตคนเดียวเนี่ยปกติแต่ว่า พออกหักแล้วไปไม่เป็นเลยค่ะ
โอ้
ตอนนั้น
มันเจ็บปวด
มันเป็นเรื่องของความเคยชินคุณแม่
มันรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้งหรือว่าไม่มีค่า
ไม่ได้รู้สึกว่าไม่มีค่ารู้สึกว่าพิเศษไม่พอ
อ๋อ
ตอนมีแฟนเนี่ยเราจะชอบคิดไปเองว่าเรานั้นพิเศษ เพราะคนตั้งแบบว่าอู้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเขาเลือกเรา
อืม จ้ะ
เราก็จะเลยรู้สึกฟูขึ้นมาว่าอุ๊ยตายละ ฉันนั้นมีความพิเศษวิเศษวิโสในด้านใดด้านหนึ่ง พอเขาแบบ
อ่ะ
อ้าวสาบสูญตามมูลนิธิกระจกเงาก็ไม่ตามกลับมาให้ เราก็เลยรู้สึกเอ๊ะ เราไม่พิเศษแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันคือเท่าทุนนะคุณแม่ก่อนเจอเขากับตอนเขาทิ้งไปเนี่ยมันจริงๆมันเท่าทุน
เท่าทุนเดี๋ยวถามนิดหนึ่งอีตอนที่เราบอกว่าเอ๊ะเราไม่พิเศษแล้วเนี่ยเราดูถูกตัวเองไหม
ใช่
เนี่ยทุกข์เพราะดูถูกตัวเอง
ใช่ค่ะ
ไม่ได้ทุกข์เพราะเขาไป
ไม่ใช่ถูกเพราะเขาไปค่ะ
ไม่ยอมรับว่าตัวเองถูกทิ้งได้
ใช่
ที่จริงถูกทิ้งได้ไหมลูก
ถูกทิ้งได้สมควรถูกทิ้งด้วยซ้ำไปค่ะเมื่อพิจารณาจากพื้นพื้นเพนิสัยของปอมแปมแล้ว
จริงเหรอ
สมควรจะถูกทิ้งด้วยซ้ำไป
เพราะนิสัยเป็นยังไงลูก
นี่นิสัยไม่ค่อยดี ใครไปไหนก็อายแล้วเป็นคนเสียงดังคุณแม่เราเป็นคนเสียงดังโหวกเวกขี้ลั่น
เริ่ม ขี้ เดี๋ยวถามหน่อยก่อนอีตอนที่เราขี้ลั่นเนี่ยเพราะเราต้องการให้คนอื่นมองเราว่าเราเป็นสปอตไลท์ป่ะ
ไม่ค่ะ อย่างนี้แต่ว่า
แต่เป็นเป็นความเคยชิน
เป็นความเคยชินค่ะบางครั้งอย่างที่บอกกันหลายครั้งเราไม่ไม่ดำเนินชีวิตด้วยเออ <laughs> บาง บางครั้งเราดำเนินชีวิตด้วยสัญชาตญาณแต่บางครั้งเราใช้โหมดสัตว์ป่าของเราคุณแม่
โอ้สัญชาตญาณ
ใช่แต่เวลามันมีอะไรมากระทบปุ๊บแป๊บหนึ่งเนี่ยในระในระดับของเอ่อความรู้สึกผิดชอบชั่วดีเนี่ยมันหายไปค่ะเราจะแบบตอบโต้เขาด้วย
เนี่ยเนี่ย
สัญชาตญาณ
พอกระทบปุ๊บกระแทกเลย
ตอบ ปั๊บอย่างเงี้ยค่ะโอ้โห
กระแทกเลยไม่ได้ดูกระเทือน
ไม่
ที่จริงมันจะมีสาม step กระทบแล้วมันจะกระเทือนก่อน แต่มันจะไม่กระแทกได้ถ้าเราควบคุมสัญชาตญาณได้
อ่า
คือทุกคนมันกระเทือนหมดแหละพี่ป๋อมแปมพอมันกระทบมาปุ๊บเนี่ยไม่ว่าจะทางตาหูจมูกลิ้นกายใจอารมณ์มันเกิดที่ใจพออารมณ์มาพอเราหลงอารมณ์เราก็พร้อมปล่อยของ
ใช่
พี่พร้อมปล่อยของเรื่องอะไรเร็วที่สุดวาจา
ใช่วาจา
หน้าตาบึ้งไหมหน้าแบบ
ไม่บึ้งค่ะหลายครั้งแบบจะยิ้มแล้วบอกว่าจะตอบเขาไปหน้าตายๆด้วยค่ะ
เฉือนเลย
มันจะข้ามเนี่ยกระทบ
วาจาพอ
กระเทือนแล้วก็กระแทกใช่ไหมคะของหนูนี่
กระเทือนแล้วก็กระแทกอืม กระทบกระแทก
ไม่ไม่หยุดใช่ค่ะมาผ่าน